ส่วนการช่วยเหลือประชาชนที่ประสบอุทกภัยนะคะกำลังพลก็ยังคงลงพื้นที่ไปให้การช่วยเหลือกันอย่างต่อเนื่องค่ะ กรมรบพิเศษที่สามรักษาพระองค์ค่ายเอราวัณหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษจังหวัดลพบุรีจัดกำลังพลจิตอาสาพระราชทานเราทำความดีด้วยหัวใจพร้อมรถยนต์บรรทุกแบบยกสูงเรือท้องแบนนำถุงยางชีพซึ่งภายในบรรจุสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคประกอบด้วยข้าวสารอาหารกระป๋องบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไข่ไก่น้ำมันพืชน้ำดื่มและเวชภัณฑ์ยาสามัญประจำบ้านจำนวนหนึ่งร้อยชุดไปมอบให้การช่วยเหลือประชาชนผู้ประสบอุทกภัยณบ้านไผ่ขวางตำบลเขาพระงามอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี โดยพันเอกอินทนนท์รัตนการผู้บังคับการกรมรบพิเศษที่สามรักษาพระองค์ยังได้ลุยน้ำและลงเรือท้องแบนลำเลียงสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคเข้าไปมอบให้แก่ผู้ประสบอุทกภัยอย่างบ้านเรือนตามนโยบายของกองทัพบกพร้อมรับทราบความต้องการเพื่อร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการให้ความช่วยเหลือได้ตรงตามความต้องการ ส่วนกรมฐานราบที่หกกองพลฐานราบที่หกได้ปล่อยขบวนรถปันสุขทหารของพระราชา Army Delivery เพื่อนำอาหารปรุงสุกพร้อมด้วยเครื่องอุปโภคบริโภค ที่มีการร่วมมือกับทางสโมสรไลออนชยางกูลอุบลราชธานีและนักศึกษาความสัมพันธ์ผู้บริหารกองทัพภาคที่สองรุ่นที่สองเพื่อส่งไปช่วยบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยที่ศูนย์พักพิงชั่วคราวชุมชนเกตแก้วและชุมชนท่าบงมั่งอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีจำนวนหนึ่งร้อยชุดพร้อมด้วยยาสามัญประจำบ้านที่จำเป็นในการรักษาโรคที่มากับน้ำ ซึ่งผู้ประสบอุทกภัยในชุมชนท่าบงมั่งและชุมชนเกตแก้วกว่า แปดสิบสาม ครัวเรือน กิจกรรมในครั้งนี้เพื่อเป็นการถวายตามเป็นพระราชกุศลตามโครงการ สิบสาม ตุลาอาสาทำความดีน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณและเป็นขวัญกำลังใจให้แก่ผู้ประสบภัยอีกด้วย ด้านกองร้อยต่อสู้รถถังอาวุธนำวิถีที่หกกองพลฐานราบที่หกนำกำลังพลชุดบรรเทาสาธารณภัยของหน่วยทั้งยานพาหนะยุทโธปกรณ์รวมถึงเครื่องมือต่างๆเข้าช่วยเหลือประชาชนที่บ้านเกิ้งเหนือหมู่หกตำบลเกิ้งบ้านท่าค้อหมู่สิบสี่ตำบลลาดพัฒนาอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามที่ถูกน้ำจากแม่น้ำชีเอ่อล้นตลิ่งไหลเข้าท่วมพื้นที่การเกษตรกว่า สามพัน ไร่พร้อมบ้านเรือนประชาชนกว่า สี่ร้อย ครัวเรือน โดยชุดบรรเทาสาธารณภัยได้เดินเท้าฝ่ากระแสน้ำเข้าช่วยเหลือผู้ประสบภัยในการเคลื่อนย้ายอพยพประชาชนขนย้ายสิ่งของและสัตว์เลี้ยงให้ไปอยู่ในที่ปลอดภัยรวมถึงการวางแนวกระสอบทรายเป็นคันกั้นน้ำเนื่องจากน้ำที่ไหลแรงเข้าซอกผนังกั้นน้ำชีขาดเป็นระยะทางยาวกว่า ห้าร้อย เมตรป้องกันมวลน้ำไหลเข้าชุมชนตลอดจนประสานงานร่วมกับส่วนราชการในพื้นที่เข้าช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนอย่างเต็มกำลังในการอพยพประชาชนขนย้ายสิ่งต่างๆเพื่อช่วยคลี่คลายความเดือดร้อนของประชาชนต่อไป และที่หมู่บ้านถาวรและบ้านนนตุ่นตำบลเมืองเก่าอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นซึ่งเป็นหมู่บ้านที่ได้รับผลกระทบถูกน้ำท่วมสูงมานานกว่าหนึ่งสัปดาห์กำลังฐานจิตอาสาพระราชทานจากกองพันฐานราบที่สามกรมฐานราบที่แปดค่ายศรีหราชเดโชชัยพร้อมด้วยกลุ่มจิตอาสาเราทำความดีจังหวัดขอนแก่นนำสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคน้ำดื่มและอาหารปรุงสุกจากรถครัวสนามเข้าไปมอบให้กับประชาชนที่ประสบอุทกภัยเพื่อเป็นการช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนตามนโยบายของกองทัพบกที่สั่งการให้หน่วยขึ้นตรงจัดกำลังพลพร้อมยุทโธปกรณ์เข้าช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติต่างๆจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายกลับเข้าสู่ภาวะปกติ ต่อกันที่บ้านท่าแห่หมู่หนึ่งและบ้านท่าแห่หมู่สิบตำบลค้องชัยพัฒนาอำเภอค้องชัยจังหวัดกาฬสินธุ์กำลังฐานจิตอาสากองพันฐานมาที่สิบสี่กรมฐานมาที่เจ็ดในพระองค์สมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถร่วมกับผู้นำชุมชนและกลุ่มจิตอาสาในพื้นที่ดำเนินการกรอกกระสอบทรายหกร้อยกระสอบก่อนจะนำไปสร้างแนวผนังกั้นน้ำป้องกันน้ำท่วมไหลเข้าหมู่บ้านรวมทั้งสร้างแนวป้องกันน้ำท่วมบ้านพักของนายอำนวยศรีนาและนายสุทัศน์แฝงจันดาประชาชนบ้านท่าแห่หมู่สิบตำบลค้องชัยพัฒนาซึ่งเป็นบ้านพักที่อยู่ติดทางไหลของน้ำขณะเดียวกันทางหน่วยยังได้จัดเตรียมรถบรรทุกเบาและรถบรรทุกลำเลียงยกสูงหรือ เอฟ ที เอส เข้าไปช่วยเหลือประชาชนในการขนย้ายทรัพย์สินมีค่าขึ้นไปไว้ในที่ปลอดภัยด้วย ด้านกองทัพเรือโดยศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดได้จัดกำลังพลนำอาหารและน้ำดื่มไปมอบให้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบในชุมชนเนิน เอฟ เอ็ม สทรสี่ซึ่งเป็นชุมชนขนาดใหญ่อยู่ใจกลางเมืองจันทบุรีมีประชากรประมาณสามร้อยหลังคาเรือนโดยในช่วงเย็นศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดได้จัดตั้งจุดบริการประชาชนโดยจะมีการแจกอาหารปรุงสุกจากรถครัวสนามกองทัพเรือซึ่งจัดมาจากศูนย์ส่งกำลังกรมพลาธิการทหารเรือพร้อมหน่วยแพทย์เคลื่อนที่และจุดช่างซ่อมบำรุงที่จะให้บริการซ่อมพาหนะของประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมค่ะ